น้อง มื้อนี้สิมาทำเมนูพี่น้องนี่ เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย สิมาผัดกะเพราเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ ปรุงรสพี่น้อง น้ำมันหอย
รสดี
รสดี
สีสัน
เอ้ย มาแล้วพี่น้อง กลิ่นมาแล้ว
หอมแท้เนาะ เห็ดปวกใหม่ๆ สดๆ
ผัดเตาถ่านพี่น้องเอ้ย
ไฟแฮงอยู่ได้เนาะ
อื้อหือ กลิ่นปวกสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย เก็บมาสดเลย มาล้างผัดเลย ใบกะเพราเฮาพี่น้อง ผัดกะเพราเห็ดปวกพี่น้อง อื้อหือ หอมสักขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
หอมหลาย
ข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย บาดนี้ อื้อหือ พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย เห็ดปวกเฮา งานจานด่วน
ผัดกะเพราเห็ดโคนพี่น้อง หรือเห็ดปวกนั่นเอง เบ็ดเสร็จพี่น้อง อุ้ย หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง ข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แล้วก็ผัดกะเพราเห็ดโคนพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮามากินกันพี่น้องเอ้ย บาดนี้ อื้อหือ หอมหอมหอมพี่น้อง หอม